กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชาวนาเศรษฐีอยู่คนหนึ่ง เขามีที่ดินเป็นของตัวเองมากมาย มีกิจการหลายอย่าง ทุกกิจการล้วนทำเงินให้เขาเป็นอย่างมาก แต่เศรษฐีคนนี้เป็นคนขี้เหนียว ไม่เคยมีจิตใจเมตตาเผื่อแผ่แก่ใคร เพราะเขาคิดอยู่เสมอ ว่าคนจนนั้นเป็นคนเกียจคร้าน ถึงได้ไม่มีกิน และเป็นเพราะพวกเขางอมืองอเท้าไม่ยอมทำงาน ถึงได้อดอยาก ดังนั้นเขาจึงไม่เคยแม้แต่จะเจียดเศษตังเลยสักแดงเดียว เพื่อบริจาคให้แก่ใคร เช่นเดียวกับข้าวโพดและข้าวเปลือกมากมาย ที่เขาเก็บเกี่ยวเอาไว้ในยุ้งฉาง เขาไม่เคยช่วยเหลือเจือจานให้กับยาจกคนยากไร้เลยสักเพียงกำมือเดียว การที่เขาเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียวและใจร้ายเย็นชา ทำให้เขาไม่มีคนสนิทชิดเชื้อที่รักเขาอย่างจริงใจเลยสักคน คนงานในบ้านก็ล้วนอยู่ด้วยเงินค่าจ้างจากเขาเท่านั้น ไม่มีใครมีใจภักดีอย่างแท้จริง เวลาผ่านไป ชาวนาเศรษฐีคนนี้ก็พบแต่ความโดดเดี่ยว จนกระทั่งเขาแก่ชราไปมาก เขาออกมายืนดูทุ่งนาที่ข้าวกำลังสุก สีเหลืองทองอาราม ทุ่งข้าวโพดเองก็พร้อมจะเก็บเกี่ยวแล้ว ทั้งที่ในยุ้งฉางก็ยังมีข้าวโพดและข้าวเปลือกเก็บเอาไว้อยู่มากมาย ชายเศรษฐีเดินกลับเข้ามาในบ้านมายังห้องเก็บสมบัติของตน ที่มีหีบสมบัติวางอยู่หลายใบ ในหีบเหล่านั้น ล้วนเต็มไปด้วยเงินทองมากมาย ทว่าข้างกายของเขากลับไม่มีใครเลย เมื่อยิ่งคิด ชายชราก็ยิ่งเศร้าใจ และในตอนนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงของตัวเองดังขึ้น เจ้าชาวนาผู้ร่ำรวยเอ้ย เจ้านี่ช่างน่าสงสารนัก มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย แต่ไม่เคยคิดเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้ใคร ไม่เคยมีจิตเมตตาให้ใครสักคน แบบนี้แล้ว เจ้าคงจะตายไปอย่างโดดเดี่ยวเป็นแน่ นั่นคือเสียงเตือนจากในหัวของเขา ชาวนาคิดตามอย่างเศร้าใจ เพราะเขาเป็นคนอย่างนั้นจริงๆ ไม่เคยคิดแบ่งปันให้ใคร ทั้งๆที่มีทรัพย์สินสมบัติและเสบียงมากมาย เรานี่ช่างเป็นคนที่แย่จริงๆ ชายชราบ่นว่าตนเอง ก่อนจะนึกขึ้นได้ ว่านับแต่นี้ต่อไป เขาจะแบ่งปันให้กับคนยากไร้ ไม่ว่าใครที่ต้องการความช่วยเหลือ เขาก็จะช่วยอย่างเต็มใจ วันต่อมาก็มีคนมาเคาะบ้านของเศรษฐี เขาจึงรีบไปเปิดประตูด้วยความยินดี เพราะเขาแน่ใจ ว่าจะต้องมีคนมาขอความช่วยเหลือกับเขาอย่างแน่นอน เมื่อเปิดประตูออก เขาก็พบว่าเป็นชาวนาแสนยากจนที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านของเขานั่นเอง และชายคนนี้ก็เคยมาบ้านเขาหลายครั้งแล้ว เพื่อมาขอบริจาคข้าวเปลือก แต่เศรษฐีไม่เคยให้ความช่วยเหลือเลย เพราะเห็นว่าชาวนาคนดังกล่าวเป็นคนยากจน และไม่เจียมตัว เพราะนอกจากจะจนแล้ว ยังมีลูกเสียหลายคน นั่นยิ่งทำให้ชีวิตลำบากมากขึ้นไปอีก แต่วันนี้เศรษฐีตั้งใจแล้ว ว่าไม่ว่าชาวนายากจนจะมาขอความช่วยเหลืออะไร เขาก็จะยินดีช่วย ฝ่ายชาวนาผู้ยากจนก็มายืนอยู่ต่อหน้าเศรษฐี ด้วยความรู้สึกว่าเขาคงไม่แคล้วจะโดนเศรษฐีต่อว่าเหมือนทุกครั้ง และคงจะไม่ได้ในสิ่งที่ตนมาขอยืมอย่างแน่นอน แต่เขาก็จำเป็นต้องทำใจกล้า และหน้าด้านเอ่ยปากออกไป เพราะทนเห็นความอดอยากของลูกๆไม่ได้ ท่านเศรษฐี ข้ามาขอบริจาคข้าวเปลือกสักสี่ห้ากำมือ ลูกข้าหิวข้าวเหลือเกินแล้ว ข้าไม่มีข้าวให้พวกเขากินเลยสักเมล็ด ชาวนาเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ้อนวอน ทั้งที่ในใจนั้น ไม่มีความหวังเลยว่าจะได้ข้าวจากเศรษฐี ทว่าเขาต้องรู้สึกตกตะลึง เมื่อเศรษฐีพยักหน้ารับคำขอของเขา ได้สิ ข้าจะบริจาคข้าวเปลือกให้กับเจ้า และจะไม่ให้เพียงสี่หรือห้ากำมือหรอกนะ แต่ข้าจะให้ข้าวเปลือกแก่เจ้า สี่ถึงห้ากระสอบไปเลย ลูกๆของเจ้าจะได้ไม่อดอยาก และเจ้าเองก็จะได้มีข้าวเปลือก เอาไว้เป็นข้าวปลูกในนาของเจ้าต่อไป จริงหรือท่านเศรษฐี ชาวนาเอ่ยถามด้วยความประหลาดใจ เพราะไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เขาได้ยิน จริงสิ เจ้ามาขนข้าวเปลือกไปได้เลย ท่านเศรษฐีให้ข้าวข้ามามากมายขนาดนี้ ท่านต้องการให้ข้าทำงานอะไรให้กับท่าน เป็นการชดเชยหรือไม่ ข้ายินดีและเต็มใจทำเป็นอย่างยิ่งนะท่าน ชาวนาเอ่ยเพราะอยากทำงานเพื่อตอบแทนบุญคุณของเศรษฐี ข้ามีเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้เจ้าช่วย เรื่องอะไร ท่านเศรษฐีบอกข้ามาได้เลย ข้ายินดีทำทุกอย่าง ชาวนารีบเอ่ยถาม เมื่อข้าตาย ข้าขอให้เจ้ามาเฝ้าหลุมศพของข้าให้ครบสามคืน แค่นี้ก็พอแล้ว เจ้าทำได้หรือไม่ เศรษฐีเอ่ยถาม แม้ชาวนาจะรู้สึกหวาดกลัว แต่ก็คิดว่าเศรษฐีคงจะไม่ตายในเร็ววันนี้เป็นแน่ กว่าเศรษฐีจะตาย ถึงเวลานั้น เขาอาจจะมีความกล้าขึ้นมาบ้างแล้วก็ได้ ชายชาวนาจึงรับปาก ได้สิท่าน เรื่องแค่นี้เอง ข้าทำได้อย่างแน่นอน เพื่อเป็นการตอบแทนท่าน ชาวนารับปากตามคำขอของเศรษฐี จากนั้นก็ทยอยขนข้าวเปลือกกลับบ้าน นำไปตำและหุงข้าวให้ลูกและเมียกิน ส่วนหนึ่งที่เหลือ เขาก็ตั้งใจจะนำไปปลูกในนาต่อไป เวลาผ่านไปอีกไม่นานนัก ปรากฏว่าเศรษฐีก็เสียชีวิตลง งานศพของเขาเงียบเหงามาก เพราะไม่มีคนที่รักและนับถือเขาอย่างจริงใจเลยสักคน ซ้ำคนที่เคยกู้หนี้ยืมสิน ก็ล้วนยินดีกับการตายของเขา ไม่มีใครรู้สึกเศร้า หรือมีน้ำตาให้กับเศรษฐีเลย ฝ่ายชาวนาผู้ยากจน เมื่อได้ยินข่าวนี้ก็รู้สึกเสียใจ เพราะก่อนจะตาย เศรษฐีได้ช่วยให้เขากับครอบครัวไม่อดอยาก และยังทำให้เขามีข้าวเอาไว้ปลูกอีกด้วย แต่กระนั้นเขาก็อดหวาดหวั่นไม่ได้ เมื่อนึกถึงคำขอของเศรษฐีที่ให้ไปเฝ้าหลุมศพของเขาเป็นเวลาสามคืน จะมีอะไรน่ากลัวเกิดขึ้นไหมหนอ ชาวนานึกหวาดหวั่นอยู่ในใจ แต่แม้จะหวาดกลัวเช่นไร ด้วยสำนึกบุญคุณต่อเศรษฐี และไม่อยากเป็นคนเสียคำพูด สุดท้ายชาวนาก็มาเฝ้าหลุมศพของเศรษฐีจนได้ บรรยากาศที่บริเวณหลุมฝังศพในยามค่ำคืนนั้น วังเวงเป็นอย่างมาก มีเสียงนกกลางคืนร้องอยู่เป็นระยะระยะ ทำให้ชาวนาต้องสะดุ้งตกใจอยู่หลายครั้ง แต่เขาก็ข่มใจไม่ให้หวาดกลัว ทนนั่งเฝ้าอยู่ที่ข้างหลุมของเศรษฐี จนคืนแรกผ่านไปด้วยดี คืนที่สอง หลังจากกินข้าวกินปลาและอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว ชาวนาก็ถือตะเกียงเดินฝ่าความมืด มานั่งเฝ้าที่ข้างหลุมศพของเศรษฐีอีกเหมือนคืนแรก และคืนที่สองนี้ ทุกอย่างก็ผ่านไปโดยราบรื่น ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ครั้นพอถึงคืนที่สาม ชาวนาก็นึกหวาดหวั่นกว่าสองคืนแรกเป็นอย่างมาก เพราะเคยได้ยินมาว่าวิญญาณคนตายจะกลับมาในคืนนี้ ในขณะที่พยายามข่มความกลัวอยู่นั้น ก็ปรากฏเงาตะคุ่มตะคุ่มขึ้นที่ริมศาลา ทำให้ชาวนาสะดุ้งตกใจกลัวจนตัวสั่น แต่ก็พยายามเอ่ยตะโกนถามออกไป และหวังว่าเงานั้นจะเป็นคนมิใช่อย่างอื่น นั่นนั่นใคร มามาทำอะไรอยู่ตรงนั้น แม้จะข่มความกลัวได้ ทว่าเสียงของเขาก็ยังสั่น ไม่ต้องกลัวดอก ข้าเป็นคนไม่ใช่ผี เสียงจากเงานั้นพูดตอบ ก่อนที่จะเดินเข้ามาหาชาวนา เมื่อแสงจากดวงตะเกียง ส่องให้เห็นใบหน้าของชายเจ้าของเสียงอย่างชัดๆชาวนาก็สะดุ้งตกใจ เพราะที่ใบหน้าของเขา มีบาดแผลน่ากลัวปรากฏอยู่ ท่านตกใจกลัวใบหน้าของข้าหรือ ข้าไม่ใช่ผีดอก ข้าก็เป็นคนเหมือนท่านนี่แหละ ชายที่มีบาดแผลบนใบหน้าเอ่ยขึ้น แล้วทำไมหน้าตาของท่านถึงเป็นอย่างนี้ ข้าเป็นทหารที่ปลดประจำการแล้ว เพราะข้าบาดเจ็บจากการสู้รบ จนไม่สามารถออกไปรบได้อีก ข้าเลยออกเดินทางเร่ร่อนไปเรื่อย คืนนี้ผ่านมาทางนี้ ก็เห็นแสงไฟสว่างวับแวมอยู่ และคิดจะมาหาเพื่อนคุย และอาศัยหลับนอนที่ศาลานี่ชั่วคราวสักหน่อย อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง ถ้าท่านยังไม่ง่วง ก็มานั่งคุยกับข้าก่อนก็ได้ ดีเหมือนกัน คืนนี้ข้าจะได้มีเพื่อนคุย ชาวนาเอ่ยกับเขา ทหารเก่าเลยเดินมานั่งลงตรงที่ไม่ห่างจากชาวนานัก แล้วทำไม ท่านถึงได้มานั่งอยู่ข้างหลุมศพค่ำๆมืดๆคนเดียวอย่างนี้เล่า อ๋อ นี่เป็นคำขอของคนตาย ที่เขามีพระคุณต่อข้ามาก ข้าเลยต้องมานั่งเฝ้าศพของเขาให้ครบสามคืน ชาวนาตอบออกไป จากนั้นทั้งสองก็นั่งคุยกันไปเรื่อยเปื่อย จนกระทั่งเวลาผ่านไป จู่ๆลมก็สงบนิ่ง เสียงนกกลางคืนก็เงียบไป บรรยากาศตอนนี้ดูอึดอัดอย่างน่าประหลาด แล้วก็มีเสียงร้องหวีดแหลมดังยาวจนปวดหู ชาวนายกมือขึ้นปิดหูทันที แต่ทหารเก่านั้นมีความกล้าหาญ เขาไม่ได้หวาดกลัวต่อเสียงร้องนั่นเลย จึงได้คอยมองว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ แล้วก็ปรากฏร่างของปีศาจตนหนึ่งต่อหน้าของพวกเขาทั้งสอง ชาวนากลัวมากจนตัวสั่นงันงก ในขณะที่ทหารไม่กลัว เพราะเขาเคยผ่านความเป็นความตายมานับครั้งไม่ถ้วน จึงไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวกับปีศาจตนนี้เลยสักนิด หลีกข้าไปเดี๋ยวนี้นะ เจ้าทั้งสอง ข้าจะมาเอาวิญญาณของเจ้าเศรษฐีคนนี้ไปเป็นบริวารของข้า ปีศาจตวาดเสียงดังลั่น เจ้าไม่ใช่หัวหน้าไม่ใช่นายของข้า เจ้าไม่มีสิทธิ์มาสั่งข้า ทหารตอบกลับไปแบบไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวเลยสักนิด หน่อยแน่เจ้าคนปากกล้า เจ้าไม่กลัวข้าเลยหรือ ไม่กลัว ความกลัวหน้าตาเป็นยังไง ข้าไม่เคยเห็น ข้ากับเพื่อนจะอยู่ตรงนี้ และข้าจะไม่ไปไหนทั้งนั้น ถ้าเจ้ากล้ามาขับไล่ เจ้าได้เจอดีแน่ ทหารเก่าคนนี้มีความกล้าบ้าบิ่นเป็นอย่างมาก เมื่อปีศาจเห็นอย่างนั้น เลยคิดว่าจะเอาเงินทองมาหลอกล่อเขา เพราะคิดว่าหากใช้เงินทองล่อหลอก น่าจะทำให้ทั้งสองยอมจากไป มากกว่าใช้กำลังขับไล่ ข้ามีเงินทองมากมาย มาให้เจ้าทั้งสองคน แลกกับการที่พวกเจ้าจงละทิ้งหลุมศพนี้ไปเสีย พวกเจ้าจะยอมรับไหม ปีศาจยื่นข้อเสนอ ชาวนายังคงกลัวอยู่จึงไม่ได้พูดอะไร ส่วนทหารก็รีบพยักหน้ารับทันที ก็ได้ก็ได้ แต่ต้องเป็นเงินทองที่มากพอ เท่าที่ข้าทั้งสองคนต้องการนะ ไม่อย่างนั้น พวกข้าจะไม่ยอมละทิ้งหลุมศพนี้ไปแน่ๆทหารเก่าบอกอย่างนั้น เจ้าต้องการมากเท่าไหร่กัน ถึงจะบอกได้ว่าพอ ปีศาจเอ่ยถาม ข้าไม่โลภมากดอก ขอแค่ใส่รองเท้าบูทของข้าคู่นี้หมดก็พอแล้ว ทหารเก่าเอ่ย เจ้าปีศาจจึงลอยหายวับไปในอากาศ เมื่อปีศาจจากไปแล้ว ทหารก็รีบถอดรองเท้าออกมา และตัดพื้นรองเท้าจนเป็นรู จากนั้นเขาก็สั่งให้ชาวนาขุดดินให้เป็นโพรง ทำช่องให้ขึ้นมาเสมอกับพื้นผิวดิน แล้วเขาก็วางรองเท้าเอาไว้ ให้รูของรองเท้าตรงกับช่องเหนือโพรงดินนั้น ไม่นานนักเจ้าปีศาจก็กลับมาพร้อมกับถุงทองในมือ ข้าเอาทองมาแล้ว งั้นเจ้าก็เทมันใส่รองเท้าของข้าสิ ทหารเก่าสั่ง ปีศาจจึงได้ทำตาม ทว่าเทเหรียญทองลงไปจนหมดถุง ทองก็ไม่ยอมเต็มรองเท้าสักที เหรียญทองที่เจ้าเตรียมมาช่างมีน้อยจริงๆรองเท้าข้ายังไม่เต็มเลย เจ้านี่เป็นปีศาจที่ไม่ได้เรื่อง แค่หาเหรียญทองมาให้เต็มรองเท้าก็ทำไม่ได้ ทหารเก่าพูดเย้ยหยันเจ้าปีศาจ เจ้าปีศาจยอมไม่ได้ จึงรีบลอยหายไปอีกครั้ง คราวนี้มันกลับมาพร้อมกับกระสอบใส่ข้าวเปลือกซึ่งบรรจุเหรียญทองมาจนเต็ม แล้วก็เริ่มเทอีก แต่เหรียญทองก็ยังไม่เต็มรองเท้า มีเพียงเหรียญหรือสองเหรียญเท่านั้นที่อยู่ก้นรองเท้า รองเท้าข้ายังไม่เต็มเลย เจ้าจงไปหาเหรียญทองมาเพิ่มอีกเดี๋ยวนี้ เจ้าปีศาจยอมจากไปแม้จะไม่ยินดีเท่าไหร่นัก คราวนี้มันใช้เวลานานกว่าเดิมหลายเท่า แล้วมันก็กลับมาพร้อมกับเหรียญทองสองกระสอบใหญ่ มันจัดการเทใส่ลงไปอีก แต่รองเท้าก็ยังไม่เต็มสักที สุดท้ายเจ้าปีศาจเกิดโมโห เลยร้องตวาดเสียงดัง เจ้าพวกประหลาด ทำไมเจ้าถึงได้มีรองเท้าประหลาดเช่นนี้ ใส่อะไรเข้าไปก็ไม่ยอมเต็ม ฮ่าฮ่า เจ้ารู้แล้วสินะ ว่าพวกข้าไม่ใช่คนธรรมดา แต่เป็นคนประหลาดที่มีเท้าใหญ่โต แล้วเจ้ายังคิดจะกล้ามาสู้กับพวกข้าอีกหรือ ทหารเก่าได้ทีก็รีบข่มขู่เจ้าปีศาจทันที แต่ข้าหาทองมาให้เจ้าแล้วตามสัญญา เจ้าก็ควรจะไปจากที่นี่ แล้วทิ้งหลุมศพนี้เอาไว้ ข้าจะได้พาตัวเศรษฐีในหลุมไปกับข้า ไม่มีทางดอกเจ้าปีศาจ เจ้าไม่มีทางพาเขาไปได้ เพราะเจ้าทำตามสัญญาได้ไม่ครบ ดังนั้น เจ้านั่นแหละต้องไปเสีย ไม่อย่างนั้นข้าจะเล่นงานเจ้าเสียให้หนัก ทหารเก่าข่มขวัญปีศาจมากขึ้นไปอีก เร็วสิเจ้าปีศาจ เจ้าไม่ได้ยินที่เพื่อนข้าพูดหรือ ชาวนาที่หายจากอาการหวาดกลัวแล้ว รีบเอ่ยสำทับขึ้นมาอีกคน เจ้าปีศาจผู้โง่เขลาได้ฟังดังนั้น ก็นึกหวาดหวั่น เพราะไม่รู้ว่าชายที่อยู่ตรงหน้าเขาทั้งสองคนนี้ มีเวทมนต์อะไรอีกหรือไม่ อีกทั้งชายคนที่ยืนอยู่ข้างหน้า ยังไม่มีความหวาดกลัวต่อเขาเลยสักนิด ทั้งยังเสียงดังดุดันใส่เขาไม่ยอมหยุด ทำให้มันจำใจต้องยอมแพ้ ล้มเลิกความคิด ที่จะเอาร่างไร้วิญญาณของเศรษฐีไปกับมัน และที่สำคัญ พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นอยู่ที่ริมขอบฟ้า ขืนมันยังชักช้าไม่ยอมจากไป มันอาจจะตายจากแสงของพระอาทิตย์ก็ได้ สุดท้ายมันจึงยอมหายตัวไป โดยที่ไม่มีโอกาสได้เอาร่างของเศรษฐีไปกับมันด้วย เพราะเวลาของมันหมดลงแล้ว ที่หากเกินสามวัน มันจะไม่สามารถมาเอาร่างของคนตายไปได้ เมื่อแสงอาทิตย์ยามเช้าสว่างไปทั่วบริเวณ ชาวนาก็ได้เอ่ยขอบคุณทหารเก่า ที่ทำให้เขารอดพ้นจากคืนนี้มาได้ หากไม่ได้ท่าน ข้าต้องทำตามคำสั่งของท่านเศรษฐีไม่สำเร็จเป็นแน่ ชาวนารู้แล้วว่าเพราะอะไร เศรษฐีถึงให้เขามาเฝ้าหลุมศพ เป็นเพราะเศรษฐีไม่อยากให้ปีศาจมาเอาร่างของตนไปนั่นเอง ไม่เป็นไรดอก ถือว่าช่วยๆกัน อ้อ ข้าว่าตอนนี้ เรามาขุดโพรงกันดีกว่า ป่านนี้เหรียญมันอาจจะเต็มโพรงแล้วก็เป็นได้นะ ทหารเก่าเอ่ยพร้อมกับรอยยิ้ม ก่อนจะเอารองเท้ามาใส่เหมือนเดิม แล้วหาไม้มาขุดโพรงซึ่งปรากฏว่ามีเหรียญทองอยู่เต็มไปหมด ข้าขอแบ่งเหรียญทองสักนิดหน่อยจะได้ไหม ชาวนาเอ่ยอย่างเกรงใจ เพราะเมื่อคืนเขามีแต่ความหวาดกลัวไม่ได้ช่วยอะไรทหารเก่าเท่าใดนัก จะขอนิดหน่อยทำไมเล่า ข้าเสนอให้ท่านแบ่งออกเป็นสองส่วนจะดีกว่า ส่วนหนึ่งท่านเก็บไว้ อีกส่วนท่านก็เอาไปแจกจ่ายให้แก่คนยากคนจน แล้วท่านจะไม่เก็บเหรียญทองไว้บ้างหรือ ชาวนาเอ่ยถามด้วยความงง เพราะไม่คิดว่าทหารเก่าจะไม่เก็บเหรียญทองไว้เลยสักเหรียญ ตัวข้าก็แค่ปากเดียวท้องเดียว อยู่ไปวันๆ จะต้องไปสะสมเงินทองทำไมกันเล่า ท่านมีครอบครัว ท่านจำเป็นต้องใช้ ท่านเอาไปเถิด เมื่อเห็นว่ายังไงทหารเก่าก็ไม่ยอมรับส่วนแบ่ง ชาวนาจึงเอ่ยปากยื่นข้อเสนอ เอาอย่างนี้ ถ้าท่านไม่ยอมรับส่วนแบ่ง ท่านก็จงไปอยู่อาศัยที่บ้านของข้าด้วยเถิด ข้าจะเลี้ยงดูท่านเอง ท่านจะได้ไม่ต้องเร่ร่อนไปที่ใดอีก อย่าปฏิเสธข้อเสนอของข้าเลยนะ ก็ได้ ข้าตกลง ทหารเก่ารับปาก แล้วทั้งสองก็พากันเดินกลับไปที่บ้านของชาวนา โดยที่ต่างคนก็แบกทองเอาไว้บนบ่าคนละกระสอบ หลังจากนั้น ชาวนาก็กลายเป็นเศรษฐี เขาซื้อที่ดินเพื่อทำการเพาะปลูก และยังบริจาคเงินทองให้กับคนยากไร้อยู่เสมอ ส่วนทหารเก่าก็อาศัยอยู่กับชาวนานั่นเอง โดยที่คอยช่วยเหลืองานของชาวนาทุกๆอย่าง